ดีครับจะให้ชมเปตองคู่ ทั่วไปดีดีสองนะครับวันนี้จะให้ดูผู้พันวี
ครับขออนุญาตลดเสียงนะครับ ดีสองนะฮะในสายที่หกนะครับ
ดูผู้พันวีเล่นนะ
สนามแข่งขันที่สิบสี่ และ สิบหก
ไม่เคยเห็นเล่นนานแล้ว
ในสนามแข่งขันที่ สิบหก นะครับทีมทัพไทยทีมที่หนึ่งนะครับ
เพราะว่า ไม่ค่อยได้
พบกับทีมเถิงเถิงเผ่าทีมที่สอง
เขาไม่ค่อยให้ลงประมาณนั้นนะ เป็นร้อยรายชื่อที่
ทีมเถิงเถิงเผ่าเขารออยู่นะครับ
ในเขตนี้ถ้าเล่นปกติจะไม่ค่อยได้ลง
ทีมทัพไทยทีมที่หนึ่งไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนครับ
กับเอร้อยรายชื่อผู้พันวีสองคนนี้จะโดนดองหน่อยๆอันนี้ทั่วไป ทั่วไปนี้น่าจะเล่นได้หมดนะแต่ทีมก็ไม่เยอะ ผมจะดูว่าผู้พันวีคู่กับใครกันอดีตทีมชาติหกสมัยครับมัน ตอนนี้ก็ยัง หนักอยู่แบบ หาคู่ต่อกรยากอยู่เลยนะ ตีออกสองลูกเลย มาดูอีกรอบนะ ดูครับว่าปั้งหุ้ยจอดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตีไล่เจ็บแต้มอย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหัวแรกนะไม่รู้ได้แต้มเท่าไหร่โอ้ไม่ใช่หัวแรกแล้วครับแต้มไปไกลแล้ว น่าจะผู้พันวีคู่กับลุงสมอ่ะ จ่าสม ดูนะแต้มเท่าไหร่แล้วไม่รู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อเพิ่งเริ่มครับ เพิ่งเริ่ม สู้ไหวไหม ผู้พันวีนี่สู้ไหวไหม เนาะ <laughs> ไอที่น้องที่ถามนี้เคยเป็นเยาวชนไปชิงแชมป์โลกนะครับโบวี่นี่ก็เก่งเหมือนกัน เห็นเล่นมาแล้ว นี่ครับ
นี่ ดีหนึ่งอ่ะไม่จบหมดแล้วแต่พวกไม่ยอมไปแจ้งกันไอ้เหี้ยเขาเลยไม่จับ เอาดี ไปดูเองไปดูสนามไม่มีใครเล่นที่ไหนอะดีหนึ่ง
โอ้
มันจบแล้วแต่พวกไม่แจ้งไงไอ้พวกตีอยู่ ใช่เขาก็ไปต่อไม่ได้ไม่รู้ เอาแล้วทำไมไม่แจ้ง
ดูต่อครับทีมจ่าสมกับทีมอะไรไม่แน่ใจ คะแนนหัวแรกเอ่อไม่ใช่หัวแรกนะครับคะแนนนำสี่สองแล้วครับ ให้ให้ดูจ่าสมเข้าอ่ะเข้าดีอ่ะ ลูกแตงโมแตงโมแตงโมอ่ะ ให้ดู ดูหัวตี นี่ก็ตีแม่นนะครับแต่ผมไม่รู้ชื่อนักกีฬา อันนี้หลุดครับ ตีหลุดออกมา <laughs> โอ้ยตีหวานนะ อันนี้ทีมจ่าสมกับทีมอะไรนะ ไม่รู้จัก <laughs>
ก๊อฟมันรู้จักก๊อฟพี่น้องแก๊ป
อ่าชื่อน้องแก๊ป
แฝดพี่น้อง แต่เขาใช้ชื่อทีมอะไรเราไม่รู้
<laughs> อ๋อ อันนี้พี่น้องกันเหรอสองคน
น้องแก๊ปอันนี้ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ครับขออนุญาตท่านสูงนะครับในสาย บีสองนะฮะ
ตอนนี้ลูกลูกเสียเปรียบนะครับ
ในสายที่สามนะฮะใช้สนามแข่งขันที่สิบและสามสิบสี่นะฮะ
น้องเขาจะคมยังไง
ในสนามที่สามสิบสี่นะฮะทีมชนชนเผ่าทีมที่หนึ่งนะครับพบกับทีมอวานะฮะ ติดกำแพงเลยนะฮะ
โอ้ หลุดหมดเลย
สนามที่สามสิบสี่นะฮะ
ลุงสมมารอบนี้กินหมดทุกทุกลูกเลยครับ
ส่วนในสายที่สี่นะฮะใช้สนามแข่งขันที่สิบเอ็ดและสิบ สามสิบห้านะฮะ ในสนามที่สามสิบห้านะฮะทีม เจดี้นะฮะทีมที่สองนะฮะพบกับทีมลูกทัพฟ้านะครับ
อ่าดูนะครับ
ใช้สนามแข่งขันที่สามสิบห้านะฮะ
แป๊บโหลุงสมเข้าดีจังเลย แต่มันมีลูกบนบนกันอยู่นะผู้พันวีจะแจ้งไง <laughs> อ่าได้สองแล้วแน่ๆครับ ดูดูผู้วันวีทำไง ตีไหมครับ เข้าอ่ะ ป๊บมาเอ้าโห ไม่แน่ใจ
จบไปนานแล้วไอ้สนามที่เจ็ดกับที่เก้ามันอยู่ข้างนอก
ดูพันพันวีจะเข้ามานะครับ โอ้ใจอ้ายจะท่วมนะครับ
ครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับ บีหนึ่งนะฮะคู่ทั่วไปนะฮะอายุรวมเจ็ดสิบปีนะฮะในสายที่สามนะฮะสนามแข่งขันที่สิบเจ็ดและสิบเก้า
ยังได้สองอยู่ครับ จะชนลูกตัวเองเข้ามา โอ้โห
ไม่ทราบว่าทีมอะไรเข้าครับ
สาม ดูลุงสมเข้าครับ ลุงสมเข้ามาโอ้ยเข้าดีอยู่ครับ เข้าอยู่ในโซนเลย ดูที่เขาเข้ามา เปลี่ยนแต่ห่างๆครับ ลูกติดบนหน่อย ดูลุงสมเข้ามา อีกลูกนะ ดูไหมโอ้เปลี่ยนครับเปลี่ยนสวยด้วย นี่ตีดีนะครับเคยเห็นเล่นให้ทีมสวิตโฮมเห็นเขาบอกติดหนึ่งในร้อยด้วย ไม่แน่ใจลูกนี้ ตกหน้า ดูตีลูกนึง อาจจะไม่ได้ซ้อมนะครับเพราะว่าเห็นหอบลูกอยู่ ลุงสมไปเข้ามาอีกลูกนึง ลุงสมเข้าอีกลูกนึงครับ โชบ เปลี่ยนเข้าสวยครับ นะฮะ ปุ๊บ โอ้โหลูกนี้แทกออกสวยมากเลย นี่แท็ก ตัวลูกตีผู้วันวีนะครับ ลูกนี้อู้ตีตีไม่ถึงครับลูกนี้นานๆจะเห็นตีแบบนี้ ผู้วันวีตีครับ ไม่ถึงเหมือนกันนะไม่ถึงเหมือนกัน เข้ามาลูกนี้สวยมาก ตีไม่ถึง ลูกนี้ก็ต้องตีครับ ตีถึงด้วยลูกลุงสมลูกใหญ่ สั่งตีครับ ตีจริงๆด้วยฮะ ตีจริงๆด้วยครับ เอาดูต่อครับ ต่อต่อต่อ ลุงสมเข้ามาโอ้ลุงสมก็เข้าไปตองดีอยู่วันนี้แต่ไม่เปลี่ยนครับ
ครับ ทีสองนะฮะ
ลุงสมเข้ามาอีกลูกหนึ่งโอ้โอ้โหเกือบเปลี่ยน
ในสายที่สามนะครับทีมอยาวนะฮะไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนครับ ผมชนเผ่าเขารออยู่นะฮะสนามแข่งขันที่สามสิบสี่
ดูลงในผู้อันวีตี
ครับ บีสองนะฮะในสายที่สี่นะฮะสนามที่สามสิบห้านะครับ
ป้องโอ้ยตีดอกข้างหน่อย
ลูกทัพฟ้าไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนครับ
ตีอีกลูกหนึ่งครับป้องโอ้ตีออกข้างสองลูกเลยครับ
สนามแข่งขันที่สามสิบห้านะฮะลูกทัพฟ้าไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะฮะทีม เจดี้นะฮะเขารออยู่นะครับ
เดี๋ยวดูเขาจะแก้เกมกันยังไง ลุงสมเข้ามา แต่ก็คุมดีอยู่นะครับสองลูกโอ้โหกาดแท็กหลุดไปเลยครับลูกนี้ วันวีจะเข้าครับลูกนี้บุ๊บ โอ้ลูกนี้ก็หลุดอีก แต่ลูกลุงสมคุมดีอยู่สองลูกนะครับ เหลือเขาเหลือลูกอยู่ในมือห้าลูกเขาจะทำแต้มได้กี่แต้ม มาแล้วครับ ไม่ได้ติดลูกลุงสมสองลูกครับ มาอีกลูกหนึ่ง วับ โอ้โหเลยไปให้ตียากด้วย <laughs> เขาตีอยู่แล้วครับ
สายลุยครับสาย
ลูกนี้เขาตีแน่ๆ
นี่นี่ไปไปดูอยู่ ขอโทษครับ
ตีครับลูกแรกบ้องอ้าวตีผิดลูกครับ
น้ำแมวน้ำไหนไม่รู้
ประหยัดแต้มอีกแล้วประหยัดแต้มอีกแล้ว
น้ำน้ำไหนน้ำไหน
เข้าครับโอ้แท็กออกสวย ตอนนี้ได้สองแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากเข้าสามครับตอนนี้ เข้าลูกที่สามได้ไหมครับ ได้โอ้ได้นิ่มนิ่มหกต่อเจ็ดแล้วครับ
ให้ไวให้ไวนะคะ
เออหกเจ็ดครับ
สนามกำลังคึกคัก
สุดแล้ว
คนจัดบอกว่าคุณยอนแซมดรเล็กรอมานะครับ
ดูลุงสมเข้าครับลุงนี้
มาเลยนะครับมาเลย
ลุงสมเข้ามาป้องเปลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยกิ้งออกอีกแล้ว มันกิ้งออกเลยไม่เปลี่ยน ลุงสมเข้าอีกลูกนึงครับ เข้ามา ป๊อป เปลี่ยนโอ้เปลี่ยนสวยด้วย
แปดทีมปล่อยเลยนะคะผู้ผสมแปดทีมแปดทีมปล่อยเลย รีบรีบมาสมัครนะครับจ่ายเต็มครับ ให้ไวเลยนะครับ
บัง นาทีข้าม ตีอีกลูกหนึ่งโอ้ลูกนี้เรียบร้อยไหมลูกนี้
ใครไม่มีคู่นะคะหาเอาแถวนี้นะคะมีผสมเยอะนะคะ
ลูกนี้ลอยสวยครับ ดูลูกลุงสมเข้ามาอีกลูกนึง ดีขนาดไหน โอ้เปลี่ยนครับเปลี่ยนสวยมาก ต้องเข้านะเพราะลูกเหลือน้อยโอ้ยยังเข้ามาเปลี่ยนเฉยเลย เข้าไปต้องดีนะครับ ลูกนี้เข้ามาเปลี่ยน มันมียกนะ มองออกข้างนิดหนึ่ง ปั้ง ดีไม่จอดคาครับ โอ้แต่เหลือสองลูกนะครับตอนนี้ เขาจะตี ดูเหมือนก็จะตีไล่อย่างนั้นเพราะว่าลูกเขาได้เปรียบ รับมา นั่นไง <laughs> ชอบขากล้องเท่ ลูกนี้ตีไม่ตาย
โดน โดนเต็มดากไอ้เหี้ย นี่มันโดนโดนข้างไงนะ
ใช่
ไม่งั้นไปหมดเลยระเบิดเลย แล้วเผลอจูงเป้ามานี่ไง เหี้ยมันโดนข้างไง
ดูนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าคุมมาโอ้โห ยังเข้ามาแท็กออกได้เก่งมากเลยอ่ะ
ไม่ไหวหมาไม่เท่าไหร่
<laughs> โหไปตองลูกนี้ อ่าผู้วันฟาดครับโอ้ยโดนลูกตัวเองสอง เสียสองครับ ครับโอ้ยเจ้านี้ก็เข้าไปตรงดีเลย เป็นไงได้เล่นไหม อ่าดูต่อครับ สะสมเข้ามา ปั๊บ ในโซนสวยมาก โอ้ผู้พันดีตีลูกนี้ ตีลูกนี้จอดด้วยครับตีลูกนี้สวยมาก ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ โอ้ยังจะเข้ามาเปลี่ยนอีกหรือเปลี่ยนแล้วไม่รู้ เกือบเปลี่ยนนะ ดูลูกเข้าลูกนี้อีกครับโอ้ย เปลี่ยนบักอย่างแซบเลย ผู้พันดีตีได้นะครับลง ดูลูกตีใหม่อีกลูกนะ ดูจ่าสมเข้าลงนี้ครับ น้องเขายังไม่ได้ออกเลย ชึก โอ้โห จ่าสมเข้าเปลี่ยน มีแต่คนเข้าดีๆแล้วเปตอง ดูน้องไอจะตีครับ นี่ก็ตีดี ดูผู้ฟันวีจะอ่านเกมยังไงครับ ดูผู้ฟันวีบ้างครับ ตีเหมือนกันปั้งโอ้ยโดนลูกตัวเอง เสียเปรียบใหญ่เลยครับทีเนี้ย แต่ของจ่าสมคุมอยู่ผู้วันวีคุมอยู่นะครับ ตีได้ครับปั้งโอ้ คุมอยู่สามครับ เหลือสองลูกต้องเข้าเอาอย่างเดียวครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากลูกเข้าครับ ดูลูกเข้าครับหลุดแล้วหนึ่งเดี๋ยวอีกลูกหนึ่ง ตอนนี้ได้อยู่สองหรือสามไม่แน่ใจครับ นี่ แต่ลูกนี้หลุดนี้ได้สามแต้มนะ อ่าดูนะครับ โอ้ยหลุดจริงๆด้วยได้กี่แต้มไม่รู้ สมนะครับป๊อป ถือว่าห่างนะครับเพราะว่าเจ้าเมื่อสักครู่นี้เข้าเปตองดีมาก ผมว่าเขาเข้าเปลี่ยน เปลี่ยนครับคนได้
เก้านะครับในสายที่สองนะฮะใช้สนามแข่งขันที่ยี่สิบเก้านะฮะ
มาดูต่อครับ ดูลุงสมเข้ามา
ทีมเจ้าสัวนะฮะพบกับทีมกมสี่ทีมที่สี่นะครับ
ชุบ
ส่วนชูบางใหญ่ทีมที่หนึ่งชัตเตอร์เอ็กซ์ให้รอสนามแข่งขันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ลูกนี้เหมือนเหมือนฉีกหลุดนะครับ
ในสายที่สามนะฮะใช้สนามแข่งขันที่สามสิบสามนะฮะเสียนองทีมที่หนึ่งนะครับพบกับทีมน้องมีตังนะฮะส่วนชูบางใหญ่ทีมที่สองชัตเตอร์เอ็กซ์ให้รอสนามแข่งขันที่สามสิบสามนะครับ
อ่ะดูต่อนะครับ
ในสายที่สี่นะฮะใช้สนามแข่งขันที่สามสิบหกนะครับ
เออเขาไหลมาสวยจังเลย
ทีมบำบัดนะครับพบกับทีมเซนองทีมที่สองส่วนกมสี่ทีมที่หนึ่งปันเดเอ็กให้รอสนามแข่งขันที่สามสิบหกนะครับ สามสิบสามกับสามสิบหกนี่อยู่ติดกำแพงกันนะครับ ใช้สิบเอ็ดคะแนนนะฮะ
ดูลูกนี้ผู้พันวีจะตี
ชนะสองครั้งเข้ารอบแพ้สองครั้งตกรอบนะครับพร้อมแล้วทำการแข่งขันได้เลยครับ
ไหลมา ปั้งโอ้ยตรงหน้าครับ ดูผู้พันวี จะตีครับลูกนี้ ไหลมาปั้งโอ้ยตรงหน้าอีกแล้ว ดูลูกเข้าลุงสมนะครับ เข้าลุงสมดีขนาดนั้น โอ้ลูกนี้ผ่านผ่านมาอีกแล้ว นะ ผู้พันวีต้องเข้าคุม โอ้คุมก็ห่างครับ ตอนนี้เหลือลูกสี่ลูกนะครับ โอ้ลูกถึงเกมได้นะครับ เข้าอีกสองแต้มเท่านั้นเอง เปตอง หน้าหน้าก็เปิดนะครับน่าน่าจะเกมที่หัวนี้ เจ้านี้เข้าเปตองดีมากมายังไงไม่รู้เอ้าได้เฉย <laughs> ก็อีกแต้มเดียวนะครับ เปตองจะเจมอันนี้เป็นแข่งรอบแรกนะครับ ใครแพ้ก็ยังไม่ตกรอบใครชนะก็ไม่ได้เข้ารอบต้องไปเล่น ตัดอีกอันนี้ดีสอง เอา อ๋อเจมเขาชนลุงเข้ามา เป็นนั้นว่าทีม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 ก๊อบแก๊บ <laughs> ไม่รู้จักชื่อทีมน้องเหรอ ชนะลุงสมไปก่อนนะครับ ใครชนะไปตัดบนใครแพ้ตัดล่างก่อนครับ